จนปานนี้ล่ะ นั่น เดี๋ยวมาเบิ่งการโยน สร้างสิโยนใส่คือเบายุ่ง <laughs> มันมาโยนเบิ่ง สิบเก้าจุดห้า นี่
เออ
อยากหัวตัว
ตายจนแล้ว
เอาถ่าเด้อเบายุ่งเด้อ
คุณเฮ็ดเป็นนะ
อัน ให้เบายุ่งรีวิวให้เบิ่งเด้อ สิบเก้าจุดห้า นะโยนให้เบิ่งแหน่เป็น ขวัญตาเนี่ย อันนี้มันเป็น สิบเก้าจุดห้า สองสี่ห้า อ่ะสร้างเฮ็ดคือจังมันง่ายเถอะบัดนี้
ฮะ
คือจังมันง่ายเถอะบัดนี้ เจ้าเจ้าโยนใส่ได้บ่สร้าง
โอ้ยโยนบ่เข้าแล้วครับผม
โยนแล้วหัวเขาเน็กเน็กลง เบิ่งในคลิปต่างประเทศแม่งมันแกปากปากแตกพุ่นบ่
เฮ็ดหยังซื่อๆกัน
กระทะฟาดปากแก
ย่างก็ซื่อๆก็สิบ่ไหวแล้วทุกมื้อนี้
มันจะยากนะ ตัวไหนง่ายสั่งกับพวกตีคิวไหม ตีตีคิวง่ายกว่าบ่
เด้ครับ อ่าตัวนี้ถ้ามันนั่นมันก็ง่ายอยู่ ถ้าเป็นพวก แค่ตัวหนึ่งสิบเก้าครับเออขอบสิบเก้านี่ครับ ขอบสิบหกจะยากไง ขอบมันปิด
แม่น
แต่ผู้บนเคยเพิ่นก็ว่าว่ายากล่ะ
อ่า มันสิกลัวมืออยู่บ่เดี๋ยวนี้ระดับนี้ล่ะ เปิดมาจากปีละล้าน
นี่อยู่นี่จ้ะจ้ะ ที่นี่เฮ็ดมา หายี่สิบกว่าปี
พุ่น สร้างคนบ้านไหน
ผมอยู่ศรีเทพจ้ะ
เอ้าคนแถวนี้บ่
ครับ แต่พื้นเพพ่อแม่แม่อีหลีก็ร้อยเอ็ดแม่เพิ่นอยู่ร้อยเอ็ด
อืม
ไม่เกี่ยวกับโพดดิครับพี่
นี่เกี่ยวอยู่ข้างโรงพยาบาลนี่
อ่าโรงพยาบาลนี่
งั้น
ได้ดีบ่ครับ
เจ๊
เกี่ยวกับโพดได้ดีบ่
โอ้ยน้ำมันมันแพงโพดเกี่ยวซ้ำเก่า น้ำมันแพงกว่าเก่า งานหายากแฮง
พี่เยี่ยมไปพ้นนะครับ
นั่น มีข้าวโพดไหม
มีเลยครับ
ไม่ฉีกก็ง่ายตัวเราสั่ง สั่งโซ่ป่ะนี่ สั่ง
เปลี่ยนยางเลยจะไปไหน
ฮะ
ก็เปลี่ยนยาง
ซื้อตั้งนานแล้วซื้อตั้งแต่ ครึ่งเดือนแล้วมั้ง ไปเปลี่ยนอยู่ร้านเท่าพ่อใหญ่หนึ่งมีเกือบสองชั่วโมงไหมตั้งสีเหลี่ยวให้ไหม
มันบ่รู้สิใส่ได้ซ้ำไหนเลยเนี่ย
นั่นแหละเล่าอันนี้ เขาได้จับได้บายซอยได้งัดซอยเบิดคู่ยาง
สงสัยยากเลยแต่เราเขา
มื้อนั้นได้ให้เอาตัวเอาถอดยางเขาแล้วรถมาปะยางแบบทีมรถเขาไว้เนาะ ไปปะยางก็ถือให้ตัวบัดนี้ผู้นึงยังรถเกี่ยวอยู่เทิงเทเลอร์อยู่เนาะที่เฝ้าไปเกี่ยว
กัน แขนได้รถเป้าหายอยู่
เพิ่น เพิ่นบอกว่าอัน มันปะยากเพิ่นว่าเอาปะยากเจ้าก็ฟ้าวปะเนาะ ช่างเจ้าบ่โยนสู้นะช่าง
เป็นที่เป็นเลย
โยนสู้คือบ่าวยุ่งนี่แหละ อันบ่าวยุ่งครับเฮ็ดโซ่ให้เด้อเฮ็ดโซ่ให้เด้ออยากได้เป็นเคล็ดวิชา
เป็นห้อง ถ้าเป็นสีไล่
มีเนียมด้วยเลยมีเนียมด้วยเลย
โอ้ย
กระทะเนียมด้วยเลย
ไล่สไลด์ครับได้
เฮาบ่กล้าตีดอกย้านเพิ่นบ่เฮ็ดให้
กันเฮ็ดพิษก็บ่ได้ว่าหรอกครับได้ก็ได้ได้ครับ
โอ้ยเก่งทำเองก็สิว่าจั่งซี้ล่ะพ่อมาแล้วเดี๋ยวนี้
โอ้ย
ลงบ่
สมกับคำล่ำลืออีหลี หนึ่งจุดเก้าเนี่ยปราบเซียนอีหลีเว้ย
แม่นบ่คันสิบเจ็ดล่ะ สิบเจ็ดก็ยาก
อืมสิบเจ็ดสิบหกอะสิบหกกับพ่อทนอยู่
สิบหกมันมีเรเดียนเลยบ่ สิบหกมันเป็นคิว
เออสิบเจ็ดน่ะสิบเจ็ดก็ยังอยู่
สิบเจ็ดเลย สิบหกมันยังเป็นคิวอยู่เลยเนาะ
ครับ
เอาปราบเซียนได้เจ้าก็เซียนล่ะ มายุ่งมายุ่งอันโซ่เลยนะครับเนี่ยสิบเก้าจุดห้าครับโยนบรึบเขาเลยไหม วันนี้ก็โดนเน็กเข้าไปไหม สร้างให้ลองไปเอาเอาเรเดียนไปสิบสิบเอ็ดอาร์ไป
บ่ครับ
เฮ็ดได้ปะ
ก็สูตรจ้ะ
ฮะ
เข้าแล้ว
เท่าแล้ว
ก็สูตรก็ยังเพิ่น
แต่ว่าเมื่อยอีหลีเลยเนาะเฮ็ดยางนี่ เท่าไปนี่เอวเสียเลยเด้เอ็นเดาขาดเลยเด้
ครับ ยอมรับ ผู้ใดเฮ็ดได้ก็ถือว่านั่น
นับถือเนาะ <laughs> นี่อยากเป็นวิทยาทานครับ
ครับอาจารย์ครับ
มันติดหิมนะต่อไกลเดี๋ยวแตก ผม เอฟ ซี เบายุงนะครับเนี่ยในเบายุงล่องนะครับล่องโซเป็นขวัญใจ เออมีแหง อืม อันนี้กันเด้งวะ พี่เศร้าบ่สร้างเนี่ย
จ้าเขา เสาเพิ่นอยู่ ไม่ครับ ยังไม่เปลี่ยนอีกเหรอ
ไม่เพิ่งกายภาพเสร็จ
กายภาพ รถทำไมไม่กายภาพเลย
มันเขาไม่ต้อง
บอกหมอบอกพยาบาลกายภาพรถให้หน่อย เออมือมือมือ สู้ยังว่า อ่ะลูกพี่จับเห็นนะจ๊ะ
จะถ่ายภาพ
บ่เคยเห็นที่ขั้นแรกด้วยเนี่ย
แม่นบ่
จาก สิบเก้าเป็นขั้นแรก เก่าขั้นแรก แต่เล็กกันยางผมว่ายากผมก็ว่าหลับอะ
มันต้องมีทุกอย่างมันต้องได้ทุกอย่างเนาะ
เคยเนี่ยเล็กกับยางมันยาว เลย บ่อยาก คิดในใจว่าคัน เล็กบ่โคตรแบบยางขาดอะ เลยบ่ค่อยกล้างัดด้านหน้า เป็นห้อยมันเป็นห้อยข้างหลัง
แม่นครับ มันขี้ลายกันให้มันขี้ลายทั้งในเนาะ
ครับ
เย้
ว่ามันจะบนผม
ขอสักหนึ่งคอนเทนต์
นี่จะเป็นบนหัวหมู